คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะเป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาสีขาวค่ะ คันนี้เพิ่งแต่งเสร็จเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวชมด้านนอกกันก่อนเลยค่ะ ใส่เป็นออปชั่นสเกิร์ตรอบคัน ช่องลมโครเมียม คันนี้ก็เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกค่ะ อุปกรณ์ต่างๆใหม่มากนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะว่าสวยน่าใช้มากๆ แต่ง VIP ใหม่ค่ะ เป็นรถเดิมๆเลยค่ะ นะคะ รอยสี รอยซีลยางยังอยู่ชัดเจนทุกจุดค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ แต่ง VIP ชุดใหญ่ ออปชั่นแน่นๆ สเกิร์ตด้านหน้าก็เป็นสเกิร์ตแบบมีลิ้นค่ะ เป็นลิ้นสีดำนะคะ เข้ากับสีรถมากๆเลยค่ะ ครอบกระจกโครเมียมแบบมีไฟ มือจับโครเมียมค่ะ ลงเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ แม็กวีโวค่ะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านแบบมีไฟวิ่งนะคะ ผ้าม่านชายคลุยอย่างหนาค่ะ ซุ้มล้อใหม่มาก แผ่นเพลทไม่มีรอยเลยค่ะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดี เครื่องแน่นมากๆ นะคะ เครื่องใหม่กริบเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนด้านหน้าค่ะ ก็จะมีชุดแต่งเป็นเก๊ะกลางที่เท้าแขนนะคะ แบบมีไฟค่ะ นี่ค่ะ มีที่เก็บของด้วยนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ นี่ค่ะ เปิดปิดได้นะคะ เก็บของได้ มีที่วางแก้วน้ำ คอนโซลเกียร์ค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราย้ายปีลงมาไว้ตรงนี้นะคะ แบบมีไฟสวยงาม ยังไม่ได้แกะกระดาษออกชิ้นหนึ่งนะคะ ลงเป็นเครื่องเล่น Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ขนาด สิบ นิ้วจอใหญ่ค่ะ ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ ไฟด้านหน้าสว่างมาก ปุ่มปรับระดับไฟอยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปุ่มทีวีจอสไลด์ คันนี้เป็น VIP เต็มค่ะ แล้วก็มีหิ้งเก็บของเล็กๆอยู่ด้านบนนี้นะคะ ทั้งสองด้านค่ะ เก็บของได้ ไฟสว่างมากนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะใส่เป็นบันไดมีไฟ เป็นบันไดอะคริลิกนะคะ ประตูดูดค่ะ ปูพื้นใหม่ทั้งคันนะคะ คอนโซลนะคะ เป็นคอนโซลใสครอบ power อยู่ด้านในค่ะ คอนโซลนี้ก็แข็งแรงมากนะคะ สามารถนั่งได้ค่ะ มีที่วางของเก็บของนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นเบาะ VIP สามแถวเก้าที่นั่ง เบาะทรง ทรงมิกกี้เมาส์ค่ะ เป็นเบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์ คันนี้เป็นโทนสีฮุนไดนะคะ โทนสีฮุนไดตัดกับโอรสค่ะ นี่ค่ะ สามแถว เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบายนะคะ เบาะก็รองรับศีรษะได้พอดีค่ะ หลังคานะคะ เป็นหลังคาแต่งใหม่ เป็นซีรีส์เจ็ดยนต์เจริญค่ะ เป็น VIP ชุดใหญ่เลยนะคะ หลังคานี่แน่นมากๆ นี่ค่ะ ไฟสวยงามมากค่ะ ระบบไฟก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ นี่ค่ะท้องฟ้านะคะ สวยงามมากค่ะ นอนดูท้องฟ้านะคะ หลับสบายเลยค่ะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน ด้านข้างก็จะเป็นรีดลายนะคะ เป็นโลโก้เสือค่ะ ผ้าม่านสีทองรอบคัน ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมนะคะ ลำโพงก็มีระบบไฟด้วยค่ะ นะคะ ครบมากๆเลยนะคะ V ชุดนี้ถือว่าเป็น VIP ที่ชุดใหญ่มากๆนะคะ เป็น V เต็มนะคะ ที่หรูหราที่สุดนะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะ อยากได้ VIP ลายนี้นะคะ ตอนนี้เราแต่งมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพาดูรอบคันนะคะ ใส่สเกิร์ตรอบคันค่ะ เป็นสเกิร์ตแบบมีไฟนะคะ นี่ค่ะ ไฟท้ายนะคะ มีกล้องหน้ากล้องหลังค่ะ นี่ค่ะ มีกล้องถอยอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ กล้องนะคะ คันนี้ป้ายฟ้าเดิมค่ะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอกสิบนิ้วนะคะ นี่ค่ะ ตีครอบซ้ายขวาเรียบร้อยค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน นะคะ ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ สวยมากๆนะคะ คันนี้นะคะ V เต็มค่ะ แสงสีเสียงแน่นๆกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ใช้เงินดาวน์นิดหน่อยค่ะ ดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะ ว่าผ่อนเท่าไหร่ดาวน์เท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แสงสีเขียงเสียงครบค่ะ สีขาวด้วยนะคะ เอ่อ เป็นโทนสีขาวแต่งสเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีลิ้นนะคะ สวยงามมาก ค่ะ รถเดิมๆกันเลยค่ะ ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน อันนี้เปิดไฟเต็มระบบเลยนะคะ เปิดไฟเต็มระบบค่ะ เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองค่ะ จอก็ สิบ นิ้วนะคะ สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้ค่ะ หรือว่าจะขอรูปเพิ่มเติมนะคะ คลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติได้เลยค่ะ หรือโทรมาสอบถามได้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ